หลงป่าตายซะละ
อืม ไปฮะ
ไม่อยากจะเดินต่อเลยหนึ่ง
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นให้อันดัดมารับ
คุณตีพาเดินข้าม
นี่ค่ะ ต้องตัดออกหลายๆนะคะ เพราะว่ามันมีมันมีเสี้ยน นี่ได้แล้ว
ไหนแล้วพึ่งหวานเจ้าอ่ะ
นี่ไง สวยไหม นี่
นี่กลางทางเลยเหรอ
ใช่ มันมันเยาะเย้ยมากเลยค่ะ อุตส่าห์เข้ามาส่งถึงที่ แต่ยังยังโดนหลงป่ากันได้ นี่ แต่ปลอดภัยแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นทางออกแล้วค่ะจำทางได้แล้ว ไม่ต้องกลัวเลย ถนนถนนมองพญายมองที่พญายอนผ้าเข้ามาเก็บเห็ดดำนะจ๊ะ แต่ป่านี้ไม่ค่อยมีเห็ดเห็ดมันปูนะป้าเนาะ ไป ไปรอไปรอลูกชายข้างหน้าเฮาจ้ะ จ้าพี่น้องออกมาแล้วจ้ะ บ่ต้องเป็นห่วงนะคะ จำทางออกได้แล้วค่ะ นี่หมองที่เฮามานั่ง ชมวิวทิวทัศน์หมองมากินกาแฟขนมเค้กกันอยู่นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวมารอป้าก้อยเดี๋ยวนอกถนน
โอ้
เห็ดมะนาวออกแล้ว
เพื่อนดูนี่ข้างทางนะคะเนี่ย หลังจาก
แกะแกะมันเหยียบไม่ใช่คนเก็บ
หลังจากเรา เราหลงป่ามานะคะ
ว้าวเห็ดมะนาวหนูหนูชอบมาก
อู้ข้างบนเต็มเลยน้องตีนู่น
ฮะอะไรอะ
สีเหลืองอ่ะ
รอไปเลยไปเก็บเลย
เออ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 
เออเห็ดมะนาวค่ะ
นี่ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเออเดี๋ยว
หนูชอบมากเห็ดมะนาวของโปรด
เดี๋ยวป้าขึ้นไปเก็บข้างบนดีกว่าป้าเห็นสีเหลืองๆอยู่ข้างบน
เอ๊ะดูนี่ ไปเลยค่ะป้า
นะคะ
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยเหรอ
โอ้ยอันนี้เน่า เห็ดมะนาวจ้า นี่ เห็ดมะนาวขาวจะสีเหลือง
โอ้โหไปถ่ายตรงนู้นก่อน
จะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็เก็บไปกินได้อยู่สิ
เห็ดทั้งนั้นเลยพูน เดี๋ยวรอป้าก้อยมาเก็บด้วย เนาะ เดี๋ยว ให้ป้าก้อยมาเก็บน้ำจ้ะ เห็ดข้างทางอีกแล้ว ขับไปข้างใน หลง เก็บข้างทางดีกว่า ปลอดภัยดี นี่ สวยงาม บอกว่าก้อยมาเก็บนี่ จะได้เก็บเก็บกัน ช่วยกันจ้ะ ไม่ได้แพงเห็ดได้จ้ะพี่น้องเอ้ยเราไม่ได้เก็บขายเนาะ อันนี้ตีก็จะไปให้ลูกชายเอากลับบ้านจ้ะ ป้าก้อย นี่ กิน ได้หลายเห็ดอยู่จ้ะ มาเก็บนี่
เยอะเลยเหรอ
เยอะ
ป้าจะลงไปวะเนี่ย
ลงมาแล้วก็มาเก็บนี่เลย เก็บคนละฝั่ง
เออว่าเห็ดดำเยอะจริงว่ะ
ฮะ
เห็ดดำเยอะ
เห็ดดำเยอะหมายถึง
ป้าจะลงได้ไหมเนี่ย
ลงมาเนี่ยมาลงมามาลงฝั่งนู้นนี่ นั่งพับเพียบเก็บเห็ดจ้ะ
เหลืองหลายหลาย เร็วเกินเรามาเร็วเกิน
นี่ เก็บข้างทางก็น่ะลงมาข้างหน้านี่
อุ้ย
หายเหนื่อยเลย
จะตกไหมเนี่ย
หาย ไม่ตกหรอกมันงอยเอา งอยงอยเอา
เหนื่อยวะ
มันแห้งแล้วปานเนาะ มันเริ่มแห้งแล้ว
ยายบอกว่า หมดกำลังใจทำคลิป
ใครอ่ะ
คนดูห้าสิบหกสิบ
ใครวะ ใครปะพี่วาปะ อืม
เพื่อนๆโอ้ย เพื่อนๆดูค่ะ โอ้โห
อย่างว่า อุ้ยมันแอบมันซ่อนอยู่ในเนี่ย โพรงเนี่ย ตอนที่หนูไปเก็บตอนนั้นก็เหมือนกันแหละหนูก็แอบเก็บข้างทางแบบนี้แหละป้า ข้างในมันไม่มีไง ที่แรกหนูก็อยากหนูก็ว่าหนูจะมานี่นะตอนที่
เออแล้วไม่มาวะ
เอาเจ้านั่นแหละเจ้าอยากไปนั่นเขาก็ให้เจ้าไปเออ
เอาเลย
ที่แรกเขาจะมานี่แหละ
โอ้โห
เพราะค่อยจำได้ว่าค่อย
เก็บกันเพลินไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
เห็นไว้แล้วค่อยไม่เก็บเอาค่อยว่า
อือหือ
วันที่มากับน้องสาวแฟน หนูเห็นแล้ว
ป้าถอดถุงมือเลยค่ะอันเนี้ย เพราะความฟินนะคะ
โอ้ดอกใหญ่มากค่ะ
เพราะความฟินถอดถุงมือเลยค่ะ
ใช่ไหม ท้องท้องท้องจกโจกอยู่
ท้องท้องโจกๆเลยเหรอ
ท้องท้องจกโจกเลยค่ะ
เพราะความฟินนะคะถอดถุงมือเลยค่ะเพื่อน
โอ้ดอกใหญ่มากค่ะ ป้าก้อยเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ไหน
อยู่ไปเต็มตะกร้าแล้ว
หนูสิเต็มอุ้ยหนูเพิ่งเก็บสิรอป้าหน่อย
เอาหนูไม่รีบหรอหนูเก็บช้ารอบนี้
หนูช้าเหรอนะ
ช้าสิ
โอ้โห
<laughs>
หนูช้าเหรอนะ
ช้าดูสิหนู
ป้าจะไม่หงายเงิบลงไปนะ
เออนั่งนั่งคุกเข่าค่ะ
เพราะมัน มันชันมากค่ะเพื่อนๆจะอู้หัวเข่า
คุกเข่าค่ะ
หัวเข่าดังเป็นลูกระนาดเลยเพื่อน
อ่าดูค่ะ อันนี้ต่อให้ป้าก้อยนะคะ
อยากให้เพื่อน อยากให้เพื่อนๆได้ดูฟินๆค่ะ
นี่ก็เก็บนะคะนี่ แบ่งกันเก็บจ้าเห็ดมันบ่ใครลายค่ะข้างในเนาะ
อือหือ โอ้โหนี่ก็หลายคักแล้ว
ไม่พูดถึงว่าข้างใน
อ๋อ
แบตเตอรี่จะหมดแล้วค่ะ
เอาแบตเตอรี่จะหมดเหรอ
อืมเอามาอยู่สำรองอยู่
แบตเตอรี่หมดแล้ว
นี่ วันนี้เอาให้ได้จะสองคลิปนะ ค่าเหนื่อย
โอ้โห เดินลัดเดินด้วยกลัวด้วยเนี่ยมันใช่ไหมอ่ะ
เสียวไปด้วย
แล้วแถม แล้วแถมเจอเจอแกะนะ ถามว่าดูดูหน้ามันให้ดีก่อนว่ามันใช่แกะไหม
ไม่เรา ไม่ดอกเราเราเรากลัวอยู่แล้วไงเพราะว่า เรารู้ว่ามีหมีใช่ไหมล่ะ เราก็เลยทท ทวีคูณความ
โอ้โหแบบทั้งกลัวทั้ง
กลัว
กลัวหลงกลัวทุกอย่างเลย
หนูกลัวเจ้าหอบมากกว่า
ฮะ
หนูกลัวเจ้าหอบมากกว่า ถ้าเกิดว่าเจ้าหอบแล้วค่อยจะไปยังไงวะค่อยคิดอยู่
แล้วถ้าป้าก็ไม่ ป้าก็ไม่ได้เอายาพ่นมานะป้าก็
วันหลังเจ้า
รีบมาหาเจ้าไง
วันหลังเจ้าพกไว้พกติดไว้เลยป้า
เออป้าไปใส่ลิ้นชักไว้ไง
เอาในกระเป๋า บอกเอาใส่กระเป๋าไว้เลย
แล้วป้าก็ไม่ได้พ่นมานะป้าพ่นอีกตัวหนึ่งมาป้าพ่นสเตียรอยด์มา
อืม
โอ้โห
โอ้ยเห็ดงามค่ะพี่น้อง ดูค่ะเป็นตับๆเลยจ้ะ ตับมากเลยนี่
ตายค่อย
อันนี้ค่ายเนี่ยตัดขาพิจาบาลจ้ะเพราะว่า เอาที่ติดหน้าอกมา
นี่ค่ะ
เว้ย
โอ้โห
อาจจะช้าหน่อยเนาะ
ฟินมากเลย
แต่ว่าดอกมันสวยดี อุ้ย พี่น้อง
ลายคัก
ลายคักจ้ะ
ลายคักเลยค่ะ
ถ้ามันอยู่ในพื้นแบบราบๆนะป้าเนาะ
อืม
มันจะฟินกว่านี้อันนี้มันเจ็บขา
โอ้โห อย่ามองไปข้างหลังใช่นะ
ตกเลยนะ
อย่ามองไปข้างหลัง อย่าหงายเงิบห้ามหงายเงิบ โอ้โห
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวให้เขามารับไปนั่งกินบลูเบอร์รี่สวยๆก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกแบตเตอรี่หนูจะหมดในโทรศัพท์มันจะรับโทรไม่ได้ ถามเขาว่าเธอจะเสร็จหรือยัง เสร็จมารับฉันด้วยนะ
เขาเขาโทรมาเหรอ
ไม่หนูนี่แหละ
เหรออุ้ยทำไมต้องเจ้างามแท้
เอาเก็บสิ เก็บเดินเข้ามาเก็บ ไม่ห่วงหรอกเก็บเลยแต่พีให้
โอ้
ดอกมันแห้งๆนะป้าจะว่าไหม
เออเดี๋ยวแห้งๆเงี้ยดีป้าชอบ
บอกมันแห้งเลยเนาะ
มันแบบว่ามันไม่มันไม่สกปรกดิ
ตาก อืมเอาจะไปไหนมาเก็บนี่
โอ้นี่อะไรกัน
อันนี้อ่ะจะไปนู่นจะไปนู่น เก็บนี่ข้างในนี่ดู
อืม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 
ดูดู เดี๋ยวหนูจะไปนู่นก่อน ไปฝั่งนู้นก่อน
ด้วย
เต็มตะกร้าแล้ว โอ้ยตก
มันชันค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ป้าก้อยเก็บหนูจะเดินเลาะไปนู่น นะคะ
เยอะเลยป้า
โอ้ย หนูข้างหน้าก็มีอีก ตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องข้าจะเข้าป่าเห็ดอยู่ข้างทางนี่ จ้าพี่น้องนี่ค่ะ เห็ดสวยมาก จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่ก็หมดแล้ว นี่ นี่ให้งามจ้ะ อืม นี่ค่ะ อือหือ กล้องเตี้ยติดใส่โตไว้นะคะมันก็สิยิบยับยิบยับเด้อจ้ะเป็นในโตเฮาเนาะ เออ เดี๋ยวตีสิไปเบิ่งอีกรอบนึงว่ามันสั่นบ่ ถ้ามันสั่นแห้งตีกะสิ ถ้ามันสั่นแห้งตีกะสิได้ตัดออกแล้วจ้ะ มาเลยป้ามาเลย มาจัดการมันเลยเยอะมาก สวยด้วยดอกกำลังแบบหืม ยอดมากค่ะ ดอกเห็ดสวย เราจะได้โทรหาลูกไส้มาหับค่ะ สี่ห้าโมงแล้วห้าโมงแล้วมั้ง นี่จ้ะ โอเค จ้ะเยอะมากมาเลย มาเยอะ เก็บฟินๆเลยดอกสวยด้วย จ้า เดี๋ยวไปต้มเลยจ้ะ กลับบ้าน ล้างล้างทำความสะอาดต้มเลยจ้ะกลัวขาเขาตัดไปแล้วเนาะ เราก็จะมาตัดอีกค่ะ อุ้ย เสียงรถ เจ้าผ่านไปผ่านมาเจ้า เห็นส้มตีเก็บเห็ดนะจ๊ะ
นี่เป็นยังไง
มาโลดมาโลด
หลายคักเหรอ
เออ จะเต็มตาแล้วนี่
ใครต้องเจอแบบ ปังปังมั้งวะ แม่เจอแต่แบบดอก
เออมันยังไม่โตนู่นข้างหน้านะป้า
เก็บไม่ได้
ฮะ ทำไมเก็บไม่ได้ มันเล็กเกิน ข้างหน้าน่ะ
ไหนอะ
นี่นี่ฟังข้างขวามือเนาะ ขวามือ
ไหนวะ
ขวามือตรงไปเลยข้างล่างไม่ต้องขึ้นข้างบน
ต้องเหนื่อย
ขึ้นข้างบนมันไม่มีหรอก ขาแบบหืม ขานาง ชุดติ่งกระดิ่งแมวจ้ะ
ทำไมเจ้าเจอดอกสวยสวยจัง
ขาสวยมาก นี่เดี๋ยวป้าอยู่นี่นี่นี่
ไหนอะ
นี่
ไม่เหนื่อย
จะขึ้นข้างบนข้างบนไม่มีเห็ด ดอกแบบ
ไปชอบนู้น
สุดฟิน จ้าหมดแล้วค่ะ นี่อ่า เห็ดจีเดมาค่ะเก็บอีกหน่อยนึงก็ไปละ แค่อีกแล้วหน่อยนึงจะหน่อยจ้ะโอ้ย ทาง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  ถนนตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้มันบดีจ้ะ โอ้ยโอ้ย แมนบอลาบ่แมนอ่ะบ่แมน อย่าบอกว่าแสง เออ บ่แมนตัวนี้เนาะ เจอแสงเห็ดนึกว่าดอกเห็ด เจอแสงแดดไหมล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ด โอเค น่าจะหมดแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะเนาะ เดี๋ยวจบคลิปอยู่นี่ได้จ้ะ นี่ค่ะ คลิปเก็บเห็ดมันปูดอกแค่สองห้าวจ้ะแต่เต็มตะกะ เกือบเต็มตะกะ โอเคค่ะวิดีโอนี้ก็จบไปแค่นี้ค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปให้ดีน้ำจ้า สวัสดีค่ะ ดูป้าก้อยก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ ติจะพาพี่น้องมาตัดขาเห็ดนะคะ ติจะ เอาเห็ดไปให้ ลูกชายพี่นายกลับบ้านนะจ๊ะเนาะเป็นเพิ่นจะเอาเห็ดมันปูนะคะติตีไปเก็บมา กับป้าก้อยนะจ๊ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เอาหลายจ้ะติก็จะเอาให้เพิ่น ไปกองนี่เนาะ เอาน้อยๆเพราะว่าเพิ่นแฟนเพิ่นก็เก็บเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะนี่ก็ตาติก็มีจ้ะแต่ว่าติก็สิคัดเลือกเอา ตัดกับข้าวสารไปเพิ่นได้จ้ะ เลือกดอกงามมันไปค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วติก็พาเพิ่นไปเก็บแล้วก็ เอ่อ ติก็ เก็บไปก็ เอาให้เพิ่นกลับไปบ้านนำจ้ะต้มแล้วเนาะตอนอันนี้ใส่เพิ่นเอาไปสดๆนะคะ เอาไปไว้เฮ็ดกินจังซี้นะ พอทางเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ออกเพิ่นไปเลาะกันมาแล้วเพิ่นว่า เฮ็ดเพิ่นได้ออกไอ้ บ่ได้เคยไปน่ะมันมัน บ่มีเพิ่นว่า ปีกายติก็ไปแล้วก็พาเพิ่นไปเก็บจ้ะ ดอกงามจ้ะพี่น้องเดี๋ยวติก็จะ แต่งไปในนี้ มื้อนี้ติก็เฮ็ดปอเปี๊ยะนะคะแล้วก็สิเอาปอเปี๊ยะก็สิแบ่งไปเพิ่นนำจ้ะ เพิ่นมักกินอันปอเปี๊ยะเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ ติผัดใส่แล้วค่ะรอให้เพิ่นเย็นเนาะติสิไปห่อแล้วก็ จะแพ็คไปเพิ่นไปนำค่ะ เพิ่นมาคนเดียวจ้ะแฟนเพิ่นบ่มาเพราะว่าแฟนเพิ่นอั่น ไปหาญาติไปหาพี่น้องเพิ่นค่ะคือกันเนาะต่างคนต่างไปค่ะ แต่กี้เพิ่นก็ สมัยแต่กี้เนาะถ้าเกิดว่าอั่น พ่อใหญ่อยู่จั่งซี้ค่ะแล้วพาลูกเลาไป ตกปงตกปลาคือกันล่ะค่ะกับอันนี้ เพิ่นก็ เพิ่นมักตกปลาแหล้วค่ะแต่เพิ่นบ่มักกินปลาเนาะ พาตีพาไปตกปลา เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปจ้ะ เห็ดก็ รอฟังข่าวอยู่จ้ะพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะบ่มีเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันปานใดเนาะค่ะ มันเก็บก็สิเก็บหลังบ้านเนาะเพราะว่า เอ่อ ฟังข่าวว่าเขาเจ้า จัดการหมีแล้วไปเนาะเอามีดไปเห็นหมีแล้วไปเนาะค่ะ ถ้าถ้าเจ้าบ่เห็นหมีเทิงเตียบ่ทันกล้าขึ้นไปเนาะ เขาเจ้าว่าพ่อใหญ่มาเนาะค่ะเตียก็สิไปเอ่อทางออสโลเนาะแล้วก็สิไปทางเก็บเห็ดฝั่งทางพู้นจ้ะ แล้วรอพ่อใหญ่มาจ้ะ กลับมากะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจ้ะว่าสิได้ขึ้นเขาหลังบ้านบ่ ถ้าบ่นั้นก็ต้องไปที่อื่นจ้ะพี่น้อง เห็ดมันหลายจ้ะแต่มันขึ้นเก็บบ่ได้เนาะมันเฮาย้านนำจ้ะ เฮาย้านหมีย้านอิหยังจั่งซี้ย้านสัตว์ป่า
Mamma,
อะไรลูก
hvordan det?
ฮอนดาซอแวะ อันนี้ก็บ่เป็นอันดา ลูกชายเพิ่นใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นหยุดสามอาทิตย์เนาะเพิ่นก็ไปไปเที่ยวไปหยังมาแล้วล่ะอาทิตย์สุดท้ายก็เลยเออแวะมาหาน้องแหน่ว่าซั้นว่ามาเล่นกับน้องเพิ่นปีใหม่ปีนี้บ่รู้เพิ่นอาจจะมาพี้ค่ะคริสต์มาสเนาะตอนนั้นติ๊กอาจจะไปหาเพิ่นนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ค่ะช่วงนั้นพ่อใหญ่เฮ็ดงานจ้ะซุมติ๊กก็เลยว่าเดี๋ยวฟังว่าจั่งใดเนาะถ้าเกิดว่าเพิ่นมานี่ได้ก็ให้เพิ่นมานี่จ้ะบ้านตีห้องมันบ่หลายจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ให้เพิ่นนอนห้องห้องตรงนี้นะคะห้องเล็กน้อยเนาะห้องโอกุยเอามันโดดไปเป็นห้องแฝดจ้ะจ้ะเพิ่นทะลุหากันได้ก็ให้เพิ่นนอนห้องโอกุดเอ้ยห้องอามันโดดจ้ะแต่มันมีที่นอนใหญ่อยู่ที่นอนหนึ่งอยู่หั่นห้องข้างล่างก็มีห้องหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดเป็นห้องเก็บของไปแล้วบ่อยากจะเฮ็ดเป็นห้องพักแบบห้องอันอยู่จ้ะแต่ว่าก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะยังบ่ได้อันนี้ค่ะเฮ็ดบ่ได้แล้วหามีเงินก็สิได้ต่อเติมไปนะจ๊ะบ่มีเงินก็เฮ็ดอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเงินก็หายากโพดเฮ็ดงานคนเดียวก็ค่าใช้จ่ายก็หลายจ้ะเฮ็ดงานคนเดียวเลี้ยงหมดครอบครัวเนาะจ้ะพ่อใหญ่ก็ได้อืมเด็กน้อยค่าใช้จ่ายก็แพงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแพงจ้ะแต่ก็บ่ว่าหรอกจ้ะพี่น้องลูกเราเนาะแพงเราก็ต้องซื้อต้องจ่ายอยู่ดีค่ะปาดออกมันก็งามจ้ะพี่น้องเห็ดเพิ่นบ่ได้โดนเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้แห้งนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เหมือนอ่าบ่ได้น้ำหลายเนาะ
อ่าพี่น้องนี่ค่ะเฮ็ดจีจีทำความสะอาดแล้วก็จะไปให้ลูกชายพี่ยากลับบ้านนะจ๊ะเพิ่นบ่เอาหลายค่ะเพิ่นว่าขอน้อยๆเพิ่นว่าแต่ว่าก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะหนักตึงๆเลยค่ะนี่ตีก็ใส่กล่องให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะแล้วก็ตีก็เฮ็ดป๊อปเปียสให้เพิ่นไปนะคะเอาไปกินนำเนาะค่ะตีก็จบคลิปไว้แค่นี้นะคะพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ